สวัสดีค่ะไปไหนมา
สวัสดีครับ แต่ของดี เดี๋ยวตามไปดูในช่องลุงเด่นนะครับเคยเห็นไหมกบนา
โอ้
ปลาโท
ตัว
พอ
ตัวใหญ่ใหญ่
เพิ่งรู้ว่า กบมันไปจำศีลแล้วก็ช่วงนี้ที่นาจะทันเนี่ยเขา ชลประทานเขาปล่อยชลประทานมากบที่มันเคยจำศีลก็นึกว่าเป็นหน้าฝน มันก็โผล่ขึ้นมาเขาก็ขึ้นเขาก็เลยไปจับเขาบอกมันอยู่ตามขี้ไถที่เขาชาวบ้านเขาจะทำนาปังกันนะครับ
อ๋อมันไปเจอน้ำ ตัวใหญ่มากเลยตัวอ้วนมากเลยนี่
ปกติ มันจะออกมานาปีนะนี่ตัวเริ่มเลย ปกติมันจะออกมานาปี แต่วันนี้เป็นนาปัง เพราะว่า อะไรอ่ะ
มันเจอน้ำ
มันเจอน้ำ
น้ำท่วม
ชลประทานครับน้ำไปหลอกมันมันก็เลยออกมา
อืม
คนมีบ้านเดียวที่เขาหาได้บ้านพี่โชคเนี่ย ได้เดี๋ยวลุงตามมาดูลุงเด่นจะทำเมนูอะไรกินนะแต่ตอนเช้านี่มีกับข้าวแล้วล่ะ
ค่ะ
กูคืนลาบปลากินข้าวคนเดียวอร่อยมากนะ
อ่า
นี่ผักมานี่ก่อน เดี๋ยวตามไปดูเมนูตอนเช้านี่น่ากินมากเลยไป
<laughs> ค่ะ ไหนคะดู
โอ้ตอนเช้านี่
ดูอาหาร
อยากจะกินแบบอาหารแบบบ้านๆดูนี่
โอ้ ปลาอะไรเนี่ย
ปลาตะเพียนแล้วนี่ปลา น้ำโขงอ่ะเนี่ยอันนี้แบบสูตรอีสาน เอียบมันต้องเอียบปลา
อ่า
เดี๋ยวเราจะนึ่ง
โอ้แสงเข้านะเออ
กินตอนเช้านี่ครับมีนึ่งปลามี อันนี้ลาบปลาเมื่อคืน น่ากินมาก
นั่น ลาบเหนียวเหรอ
คั่วมานี่โอ้เดี๋ยวตอนเช้าๆเนี่ยข้าวหมดไปกระติบครับมีแกงอีก น้ำพริกถ้วยเก่าอันนี้ลาบปลาถ้วยเก่าเดี๋ยวเมื่อคืนกินคนเดียวไงจุดเตาถ่านไว้รอละเดี๋ยวเราก็จะนึ่งปลานี่
นึ่งปลาเนาะนึ่งปลากับตำน้ำพริกไหม
นึ่งปลานึ่งปลา นึ่งปลามีแจ่วบองไหม
จะบองมีน้ำพริกตาแดง
หรือจะตำน้ำพริกก็ได้หรือจะทำแจ่วบองก็ได้
เอาน้ำพริกตาแดงดีกว่า
นี่พอเหรอเล็กไปมั้งนี่ปลาตะเพียนนี่ เวลาเป็นนึ่งนี่มันจะหอมนะครับเห็นไหมเนี่ย อันนี้ น้ำที่หมักคือมีเกลือมีผงนัวนะครับหมักให้มันเข้าไปในเนื้อปลาหั่นบ้างมาเรียบร้อยแล้วนะเมื่อคืนว่าจะทอดแต่ว่ากินคนเดียวก็ไม่หมดวันนี้เลยจะมานึ่งนะครับนึ่งกินกับผักกินกับน้ำพริกนี่
ค่ะ ที่จริงทอดกรอบๆก็อร่อยนะเนี่ย
ทอดกรอบๆก็อร่อยน้ำมันก็ยังมีนะถ้าจะทอดก็ได้ นึ่งกี่ตัวดี
นึ่งสองตัวไหมทอดตัวหนึ่งไหม หลายอย่างไหม
หลายอย่างเลยมั้ง
<laughs>
ปลานี่จะอร่อยนี่ปลาโจก
อ่านึ่งไปเลยนึ่ง
อากาศที่เชียงรายมันเย็นครับ นี่ตัวดูนี่โอ้โห
อืม
นึ่งกินกับข้าวครับ
ค่ะเดี๋ยวผักอะไรใส่
มีมะเขือ มีนี่เพิ่ง อยู่ต่างจังหวัดก็ดีอย่างนี้แหละมะเขือนี่ถุง10 บาทเอง ปลอดสาร1,000,000%อ่ะยายที่เขาขายกบแหละ เดี๋ยวล้างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเอามานึ่งเนี่ยนึ่งมะเขือนึ่งกระหล่ำปีแล้วก็มีอันนี้ออกบ้านจะทันอีกละ
ค่ะ
บวบก็มีนะหน้าบ้านจะทันอ่ะบวบสดๆอ่ะ
เอาไหมไปเก็บให้
แล้วแต่ว่าอยากกินก็เอามาใส่
เดี๋ยวไปเก็บบวบมาใส่หน่อย
นึ่งผักนึ่งปลานี่ครับ
โอเค
จะไปเก็บบวบมาใส่สักลูกสองลูกก็ได้เอาลูกเล็กๆก็ได้หวานดี
จ้าจ้า
สดๆครับ
ค่ะ ในบวบเมื่อกี้ค่อยไปเก็บมา
ผั กจากหน้าบ้านเรานี่เองนะมีทั้งบวบมีทั้ง
บวบอันนี้
น้ำเต้ามั้งน้ำเต้า
เขาเรียกลูกน้ำไหมลูกตะน้ำ
มะนาว แล้วนี่ปลา นึ่งเตาถ่านนะครับวันนี้กินกันข้าววันนี้ครับเดี๋ยว นี่ควันกำลังจะขึ้นนะครับนะกินกับลาบปลาต้มปลาน้ำพริกครับอร่อยแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเอาผักไว้ชั้นล่างนะแล้วก็ปลาไว้ชั้นบนเดี๋ยวเผื่อน้ำมันเดือด นี่ กินแบบบ้านๆครับ ทับเลยทับตรงนี้เลย ยกใส่เลยน้ำกำลังจะเดือดครับ
โอ้ยเสียเพิ่นกระได
หอมไปละดู
เปิดดูหน่อยค่ะ ว้าวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน้นะเดี๋ยวก่อนนะ
โอ เต็มฐานเต็มที่นี่
อืม
อีกสัก10 นาทีได้กินข้าวละเดี๋ยวก็จะเอาลาบไปคั่วลาบด้วยกินข้าวเช้าๆนี่อากาศดีๆหนาวๆใส่เสื้อกันหนาว
<laughs> วันนี้อากาศเย็นหน่อย
วันนี้กินสายกับปกติเนี่ยรอนึ่งปลาครับเดี๋ยวรอชิมครับใกล้สุกละ
จะคั่วเลยไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวรอจะคั่วเตาถ่าน
โอ้จะคั่วเตาถ่านเนาะ
มีเทคนิคมาอีกต้องคั่วเตาถ่านอีก
จะได้หอมๆจะได้แล้วนะลุงเด่นลองเปิดดูสิ
รอติดตามครับ สุกแล้ว
น่าจะสุกแล้วปลามันสุกง่าย
โอ้ เดี๋ยวออกเลย
ร้อนนะ
นี่เราจะมา คั่วลาบปลา โดยใช้เตาถ่าน
อืม
เอา
เอา
ที่กว้างๆไม่มาอยู่ที่มันที่แคบๆตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวนั่นน่ะสิ มาอยู่อะไรแคบจัง
ที่กว้างๆมาอยู่ที่แคบๆเดี๋ยว ลาบปลาสักหน่อย คั่วลาบปลา
นี่ ไม่ใส่น้ำมันนะ
ไม่ใส่ครับสูตรนี้ดูอันนี้จะกินกับเมื่อคืนกินอู้อร่อยมากนะ คั่วมานี่เดี๋ยวมันจะตกผลึก เดี๋ยวต้องเอาน้ำซุปใส่หน่อยหนึ่ง ตรงนี้น้ำต้มปลา
อืม
เตาถ่าน นะ ลงไปคั่วเลย
ค่ะนี่
อันนี้มันจะหอมครับ เพราะว่าเรามีหมี่เราไปดูคลิปเต็มๆในช่องลุงเด่น ยังไม่ออกนะห้องลุงเด่น อีก2 วัน ยังไม่ทันได้ตัดต่อ
ก็หอมแล้วเนี่ยกลิ่นหอมแล้ว
คั่วกับเตาถ่านกินกับข้าวเหนียวตอนเช้าๆ
กลิ่นหอมพริกขึ้นมาเลย
กินเครื่องเทศกินสมุนไพรกินหมี่
อืม
ก็มาดูใกล้ๆตรงนี้น่ากินมากเลยนะ กินกับข้าวเหนียวนะหอมกลิ่นเครื่องเทศมะแขวนครับ
อืมลาบปลาสูตรลุงเด่นค่ะ
นะกินกับข้าวสวยจะอร่อย ไข่แล้วเนี่ย นึ่งมา
ปลาตะเพียนต้องบ้างแบบนี้อะเนาะ
มีไข่เต็มท้องเลยเนี่ย เดี๋ยวผักไหน
ผักอยู่ข้างใต้อ่ะ
โอ้โห บวบอุ้ยสุกเกินแล้วพี่น้อง นี่เสิร์ฟ
ที่จริงผักมันต้องนึ่งแบบ ใกล้ปลาจะสุกโอ้บวบแม้มันเละโพดอะ
เพื่อไปปอกเปลือกมันไง
มันก็จะแข็งไงกลัวแข็ง
เมนูเรา นึ่งปลาตะเพียนกินเช้าๆกินกับน้ำพริกตาแดง
แดดกับกระซองพอดีอากาศก็อบอุ่น
นี่ กินกับน้ำพริกตาแดงกินกับลาบปลาไปพี่น้องมานั่งกินข้าวด้วยกัน
จ้ะ จ้ะ
มาดูครับ ลาบคั่ว อันนี้ลาบปลาครับ เหมาะขนาดเลยดู นี่ กินกับข้าวเหนียวครับพี่น้องนี่นึ่งปลาตะเพียนนะครับกินกับน้ำพริก เมนูแบบบ้านๆปลาตะเพียนเนี่ยเวลาเอาไปเอียบเหมือนทางอีสานเขาทำเนี่ยแล้วก็เอาไปนึ่งปลาชนิดนี้จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ครับจะมีความหอมนะทางภาคอีสานนี่ขายดีมากถ้ามีคนเอาปลาตะเพียนเอียบๆมาขายเนี่ยผมเคยซื้อตัวละ100นั่นนะครับ กินกับน้ำพริกนะอร่อยนะครับแต่ข้อเสียของเขาคือก้างเยอะไปหน่อยนะครับแล้วก็มีต้มปลามีลาบปลาผักหลายๆพี่น้องกินกับข้าวเหนียว เดี๋ยวลองชิมดูก่อน จิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้น้ำพริกตาแดงนะครับ จิ้มแบบนี้เลย จิ้มอย่างนี้แล้วก็ เวลากินต้องใช้มือเพราะมันเป็นก้าง อย่างเนื้อมันจะเยอะนะครับไม่มี ถ้ามีก้างมันจะเป็นก้างแบบเป็นแฉกๆอ่ะ มันจะเห็นครับ ปลาน้ำกกครับหวาน หวานมาก เนื้อเยอะมาก เนื้อเยอะมากนะครับนี่เวลากินกองนี้เลย จูบสามมือเลยอร่อย นี่ลาบปลา ลาบปลาลุงเด่นรอดูคลิปเต็มๆครับเนิ่ม แต่คืนกินลาบดิบครับวันนี้กินลาบคั่วแม่เจ้ามาคั่วครับ หอม หอมเครื่องเทศ หอมสมุนไพร กินไหมนั่งกินข้าวดิ
ค่ะกินก่อนเลยก็ได้ลุงเด่น เดี๋ยวเรียกยายมากินด้วยก็ได้
น้ำจากการเอา ซื้อปลาตะเพียนมา3 กิโลครับลาบหมดเลยเหลือไว้นึ่ง2 ตัว เขาแถมปลาตัวเล็กให้ตัวหนึ่ง สุดยอดวันนี้ ถูกใจมากวันนี้ นี่มันจะเป็นก้างใหญ่เนี่ยปลาตะเพียนนี่มันมีก้างแต่มันก้างใหญ่ครับ หรือว่าเราเอามีดหั่นมันไม่เลยไม่มีก้างเล็กไง เนี่ย
ตัวใหญ่ด้วยมั้ง
ตัวใหญ่นี่ครับ เขามีความหอมอะปลาเนี่ย อร่อย หมักเกลือหน่อยนะครับมันจะเค็มๆมันๆแล้วปลานี่มีความหอมมาก อร่อยจริง อ่ะมากินข้าวด้วยกันเดี๋ยวตั้งกล้องเลย
ค่ะ
อร่อยพี่น้องอร่อย ต้มปลา ยิ่งเก็บไว้ยิ่งอร่อย ซดน้ำโล่งมากเลย ลองกินดูลาบปลา อร่อยมาก ปลาน้ำกก
อืม
เมื่อก่อนมา อยู่นี่ใหม่ๆ เราก็ไม่รู้ว่าปลาเลี้ยงหรือปลาน้ำกกก็คิดว่าปลาก็คือปลาปลาตะเพียนคือปลาตะเพียนนะครับแต่พอ มาอยู่สัมผัสกับนาเล่นาเล่บอกว่านี่ปลากกปลากกปลากกแซ่บ พอเอามาทำกินถ้าเราสังเกตดีความอร่อยแตกต่างกันเยอะครับ หวานมัน มะเขือกับหวานหวาน
ลาบปลาแซ่บเลยจ้ะ อร่อย
ลองกินน้ำต้มเลย น้ำต้มวันนี้โคตรเทพเลย
อืม
มะเขือกับหวานหวาน กินกับผักกาด ลาบปลาต้องกินกับนี่ สะเดา มีนักเลง นักเลงแมว ใส่เครื่องปรุงเยอะๆเอา เกล็ดมันมาทอดมันจนกรอบครับเนี่ย ลองดูคลิปเต็มๆมีใบโกสนทอดมีใบมะนาวทอด ใบมะนาวทอดกรอบๆครับ วันนี้ไม่กรอบแล้วเมื่อคืนกรอบ อะไรเนาะ สงครามแมว ปลาต้องมีไข่นะ ไม่มีก้างก้างไปไหนหมด เนาะ
อืมถูกชำแหละหมดแล้ว โอ้ไข่อีหลีจ้ะ
ไข่ ปลาไข่เต็มท้องเลย น้ำซุปก็แซ่บไข่ ดูไข่ในท้องนี่ก็มีเห็นไหม
อืมปลาน้ำมีไข่เลย
ปลาอีกตัวนี้เอาไปให้ยายทวด ปลาน้ำกก ทุกวันธรรมชาติมันเปลี่ยนไปมันไข่ทั้งปี
น้ำมันดีเนาะ
มันมีฝายชะลอมมี บางอย่างเนาะเหมือนกับกบนี่แหละ กบอุตส่าห์จำศีลว่าเดือนพฤษภาเมษาพฤษภาจะออกมานะจำศีลไว้สักปีหนึ่ง แป๊บเดียวเขาเอารถไถมาไถแล้วเขาก็เอา น้ำชลประทานมาลงปุ๊บ หลอกกบออกกบก็ออกมา
อืม แบบนี้ มันเนาะ มันดี
กับพี่รอบก็อร่อย น้ำซุปนี่อร่อยมาก เป็นยังไงกันบ้างน้องกลับไปทำงานกันแล้ว เพื่อนๆพี่ๆ FC คนที่สั่งของลุงเด่นไปก็มีประมาณ 2-3 เจ้านะครับคือตอนนั้นที่เราเอาลงเพจไปอ่ะ มันสั่งมาพร้อมกันเยอะมากมันมีพลาดประมาณสัก3 เจ้านะพี่ที่อยู่ยะลาอยู่ไหน
จ้ะ
เจ้าหนึ่ง
ก็บางครั้งมันก็ตกหล่นเนาะบางครั้งก็
ต้องขออภัยด้วย
ค่ะ
มันเอาไปเป็น100 กล่องวันวันหนึ่งแล้วก็ผมเป็นคนรับออเดอร์เสร็จผมก็แคปหน้าจอแล้วส่งให้ทีมงาน บางทีทีมงานก็เลื่อนเลื่อนแล้วก็เขียนที่อยู่
อืมอาจสิขามแน่ยังแน่ <laughs>
ข้ามไป 2-3 คนแล้วพี่หมีก็ทักมาว่าส่งของให้ยัง อุดรอ่ะ
อืม
พูดแล้วลืมเลยเนี่ยเดี๋ยวเช็คขนาดนี้ เขาโอนเงินมาตั้งแต่
จักเลย
วันนู้นแล้วอ่ะ
ต้องเอาแคปรายชื่อมาแล้วก็เดี๋ยวไปตรวจกับขนส่งค่ะ ว่าเราส่งให้หรือยัง ถ้ายังไม่ส่งเดี๋ยวจะแพ็คส่งใหม่ให้ค่ะ
แต่คนอื่นได้รับหมดละ 99% ได้รับหมดแล้ว แต่มันก็มีเจ้าเดียวเมื่อวานของพี่ที่อยู่ยะลา ไม่รู้ตกหล่นได้ไง
อืม
แล้ว
ใครที่ยังไม่ได้รับสินค้าหรือว่ายังไงก็ ทักมาหาลุงเด่นเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ทีมงานเช็คให้ค่ะ
น่าจะได้รับหมดแล้วแต่เพราะว่าเขาสั่งเขาจะไปกินปีใหม่ไงมีเจ้าหนึ่งอะที่เขาบอกไม่ได้กินปีใหม่
โอ้ ยขอโทษน้ำเด้อจ้ะ ขอโทษ
แต่ว่าถ้าใครตกหล่นอะข้อดีก็คือได้ของแถม
จ้ะ
แสดงความรับผิดชอบแสดงสปิริตแถมของให้แถมพริกลาบแถมดีวัวให้
แถมพริกลาบเข้าไปแถมดีวัวเข้าไปให้นะคะ
กินกับผักสะเดา
อืมขมเป็นไง
ไม่ขมนะ หวาน เดามัน
อร่อยเลย
ไม่เรียกยายมากินข้าว
ยาย จะไปตามหาตะกร้าวันนี้ จะหาตะกร้า
อะไรคือตะกะ
กล้าเขา กล้าข้าวจะไปดำข้าวปลูกข้าว สิไปแซมเขาจ้ะ
ไปหาไหนอ่ะ
ก็หาของคนที่เขาเหลือแหละ
เขาเหลือเขาก็จะเก็บไว้ของเขาเลย
บางคนเขาก็เหลือแล้วก็เขาก็ทิ้งไว้แล้วก็ เหลือเขาจะได้ทำแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ทำเขาก็ แบ่งให้เราอย่างเงี้ย มื้อนี้น้องสายก็จะไปดำนาซอยยายท่านนะจ๊ะ จักหน่อยก็ออกไปละ
ไม่มีพายุเข้านะ หวังว่าหิมะไม่ตกนะ
อืม เมื่อแรงนี่แล้วค่ะเราอยู่ <laughs> พ่อท่านดูสิคะ
ใช่ไปทำนา จะคุ้มค่าครีมหรือเปล่าไม่รู้ ไปทำนามาวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะหมดค่าครีมค่าโลชั่นเป็นพันอีกแหละ
อืม ต้องฝึกไว้เนาะ ทำไงเผื่อวันหนึ่งได้มาเป็น ทำไร่ทำนาก็ต้องทำได้
ก็ทุกวันนี้ก็เป็นอยู่นะทุกวันนี้ไม่เป็นอ่ะ
อืมไม่ได้ทำเนาะ ก็ยังไม่เป็นไง เป็นแค่ลูกชาวนาไงยังไม่ได้เป็นชาวนาไง
เปิดฟรีออเดอร์นะครับข้าวออร์แกนิก ข้าวฝีมือน้องฝ้ายข้าวออร์แกนิกข้าวเหนียวจากเชียงราย
ค่ะ
ใครสนใจก็ทักมารอนะครับวันนี้จะไปหา
อืม
วันนี้กำลังจะเริ่มไปปลูก
จ้ะกินข้าวเสร็จแล้วน้องฝ่ายก็จะเปลี่ยนชุดออกไปแต่งตัวไปกับยายจ้ะ ไปปลูกข้าว
เปิดฟรีออเดอร์ครับฟรีออเดอร์ ใครอยากได้ข้าวเหนียวเชียงรายร้อนๆสั่งมาได้ ปีหน้า
สั่งมาเลยจ้ะ
ทยอย
ปีหน้าได้กินจ้า ทอดอ่ะลุงเด่นกินได้ ลุงเด่นกินข้าวเยอะ
เหมาะ
ฝ่ายกินกาแฟไปว่าหันเลย <laughs> ไม่ค่อยถนัดข้าวเช้า
ครับยายมันกินข้าวด้วยยาย อ่ะกลับ ว่าให้ใหม่
อย่า
เอาต้มมาให้ยายก่อน
อย่าเรียกยายจ้ะ
เอาปลาไปให้แก
แม่ ยาย ยายกินข้าวบ่ เดี๋ยวตามไปให้ยายเฒ่า
ปลาตะเพียน ตัวหนึ่งกินไม่หมดเลยครับถ้ามันเป็นตอนเย็นมันจะหมดกว่านี้นะเพื่อนๆไปเจอปลาตะเพียนนะครับก็ลองซื้อมาแล้วขอเกล็ดดีๆแล้วบ้างละเอียดนะครับ
ต้องบ้างละเอียดอย่างนี้แหละถึงจะดี
หมักเกลือกับผงนัวนิดหน่อยหนึ่งหมักไว้สักคืนหนึ่งนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเอามานึ่งนะครับมีผักเยอะๆมีน้ำพริกที่ชอบนะครับก็กินกับข้าวอร่อยมากแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องก้างแต่ถ้าบ้างๆนี้ เวลาเอาไปนึ่งนี่เหมือนกับก้างละลายไปเลยก้างเล็กไม่มีนะไม่เจอเลยเนาะไม่เจอก้างที่มันแบบแทรกๆมาเลย
ใช่ ค่ะมันน่าจะถูกไอ้ผ่าครึ่งไป
อร่อยครับ นี่แล้วก็โอ้ตัวหนึ่งนึ่งปลาตะเพียนเขามีความหอมครับมันจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์นะเขาเอาไปทำปลาส้มเวลาเอาไปทำส้มปลาตะเพียนเนี่ยเวลาไปทอดเนี่ยมันก็จะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาใครเอาไปนึ่งอย่างนี้เหมาะครับมีโอกาสก็ลองไปทำดูเนอร์นะก็กินข้าวอิ่มแล้ว
ค่ะ
ที่แรกว่าจะไปไหนต่อไม่รู้ <laughs> คิดถึงอะไรเนี่ยเมื่อคืนก็นอนตี 1กว่า ไปแล้วครับสำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีหลายเมนูมีหลายที่เราจะไปกันอยู่จะเข้าสวนเข้านานะจะไปขายข้าวขายนาอะไรที่ก็รอดูแล้วกัน ครับ
ขายข้าวแต่ไม่ขายนาเด้อ
จ้ะ EP นี้ลุงเด่นขอตัวไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครัวลุงเด่น Family นะครับ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่อีกรอบนะครับรักษาสุขภาพกันนะครับพี่น้องหลังจากปีใหม่นี้ก็รักษาสุขภาพให้ดีๆด้วยกัน นะครับเดือนขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปลาตะเพียนนึ่งใหญ่นึ่งนี้ น่ากินจะตาย นะโอ้น่ากิน